สองวันแล้วนะผมใส่ใช่ไหม กินตัวจะแรงหน่อย เพราะมีแต่กินเมืองยายแกเปลี่ยนรองเท้าแต่ว่าแถวนี้มันเป็นผักหวานหลายต้น จุดนี้ก็มีผักหวานแต่ไม่โดนเก็บ
ตรงนั้นมันลานโล่ง
คือ
ครับผมเดี๋ยวตามไปครับ
แล้วถ้าเป็นกลางคืนถ้าเป็นกลางคืนผมจะไม่ว่านี่ก็ต้นผักหวานเนี่ยยายแกอาจจะเดินมาเก็บผักหวานอย่างนี้แล้วมองเห็นตรงนี้ นี่ยอดใหม่กินได้เนี่ยนี่
เนี่ยเหรอ ไหนไหนอันนี้อ่ะ
ใช่ ใบอ่อนของต้นไม้ที่รองเท้ายายเห็นน่ะกับต้นผักหวานต้นนู้นน่ะ
หวานหวาน
มันก็มันๆดีเนาะ
ก็ถ้า ถ้าขวดนั้นน่ะถ้ามันเอาให้หลานผมกินก็ต้องมีดีเอ็นเอหลานผมกับมันด้วย
ค่ะใช่
เพราะอมปากขวดเหมือนกัน
บริสุทธิ์ใจเหรอพี่เนาะ
ใช่ครับ ผักหวานใบแลบ
อืม
มันแล้วแต่สายพันธุ์นะครับ